รสชาติออกเผ็ดๆเปรี้ยวๆครับพี่น้องแซ่บนะครับสวัสดีครับสวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู้ขู่สู้คนครับมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผมมาครับพี่น้องมื้อนี้ได้ลาบปลาหมึกนะครับพี่น้องนี่ครับลาบหมึกนะครับ มากรุบๆน้ำบ่าวเชนครับใส่ข้าวคั่วหัวหอมนะครับใส่พริกป่นเข้าไปพริกผงเข้าไปบีบบักนาวใส่ครับเปรี้ยวๆโอ้จวดจัดเอ้าโตกกระเดียงครับ <laughs> เหยียบไว้ทั้งนึงเอามาครับแซ่บๆน้ำกันกินแก้มกับผักสลัดเนี่ยครับกับแตงกวาเนี่ยนะครับเป็นส่วนเนื้อนะครับเนี่ยครับหมึกส่วนเนื้อครับบ่เป็นหนวดนะครับพี่น้อง
ได้ใจ
อืมมาแล้วอืมสวัสดี
สวัสดีครับ
กินอะไรครับ
กินไข่ต้มครับ
อืม
อื
อืม
ม
โอ้กรุบกรุบดีขนาดครับพี่น้องสดใส่คำใหญ่ๆโลดนะครับเดี๋ยวมันสิบ่เบิด <laughs> อืม รสชาติออก เผ็ดๆเปรี้ยวๆครับพี่น้อง แซ่บนะครับ อืม
ชับมาอยากกินด้วย
อืม ไปได้มันปะ บรรยากาศยามเช้าๆครับมื้อนี้ ลมเย็นช่วยๆครับ คิดอยากตั้งแต่เมื่อคืนนี่ครับพี่น้อง อย่าลืมหยอดน้ำปลาร้าน้ำเด้อครับ ให้มันหอมๆให้นัวๆหอมๆ
เดี๋ยวมันบ่อร่อย เดี๋ยวมันบ่อร่อย
อืม
เฮ้ย
อืม เอาไปล้าง เมนูน้องลูกกี้ครับ สะเดาขม
อร่อย อืม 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 อืม
อร่อยไหมครับ อืม เผ็ดครับพี่น้อง เบิ่งสีสันหน่อย
พ่อเอาไข่แดงไหม
มาก
เอาให้ผมชอบเลยใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวไปล้างก่อนดีกว่า
ข้าวสิเย็น อะไรนะ
ขอกินน้ำหน่อยสิครับป๊าป๊า
ขยับมา
อ้ำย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 ำ ที่ชอบมากมาก
อย่าขยับโต๊ะ โอ้ จวดเป็นจวดครับพี่น้อง ใส่พริกหลายโพดคือ จัดมากิโลหนึ่งนะครับพี่น้อง เป็นหมึกส่วนเนื้อมันครับ บ่าวเช่นว่าเสียน ตำที่แรก คิดอยากก้อย ก็เลยจัดก้อยครับ
ไก่มันไข่ออกไก่ลูก
กินไหม
เผ็ด อืม กินพริกด้วย
มันเผ็ดนะอย่าขยับ
ลูกกี้ มีพริกเม็ดใหญ่สามเม็ด
หืม
สี่เม็ดพริกเม็ดใหญ่
อืม
ครับครับ
หืม